ครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพ เพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านกับผมนายชัชวาล แพทยาไทย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขตเจ็ด พรรคไทยสร้างไทย ลูกอีสานดินแดนธงกุล่าห้องไห่เกษตรวิสัยปทุมรัฐเมืองสวงครับท่านประธาน ครับผมรู้สึกยินดีครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการอภิปราย ถึงญัตติเพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหา ราคาผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำ ซึ่งตามที่ทุกท่านเพื่อนสมาชิกได้ยื่น ญัตติมามีทั้งราคากุ้งราคาผลไม้ ราคาผลผลิตทางการเกษตรอื่นๆผมเห็นด้วยอย่างยิ่งครับท่านประธานเพราะประเทศของเรา มีพี่น้องเกษตรกรเป็นดั่งกระดูกสันหลังของชาติกล่าวคือเรามีพี่น้องประชาชน ที่ประกอบอาชีพ เป็นเกษตรกรจำนวนมาก แต่เรายังมีสินค้าทางการเกษตรที่มีราคาตกต่ำและมีต้นทุนสูง ในพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ของผม หนึ่งในนั้นก็คือข้าวครับท่านประธาน เพื่อให้ท่านประธานเห็นภาพผมขออนุญาต นำเรียนถึงต้นทุน ของการทำนาในรอบปีของพี่น้องทุ่งกุลาร้องไห้ นะครับ หนึ่งไร่เนี่ยครับจะมีต้นทุนในการทำนาดังต่อไปนี้ท่านประธานครับหนึ่งไถกบตอสั่ง ไถเปิดหน้าดินไถหว่านแต่ละครั้งเนี่ยครั้งละสองร้อยห้าสิบบาท ค่าเมล็ดพันธุ์ข้าวปลูก หนึ่งไร่ใช้หนึ่งกระสอบหกร้อยห้าสิบบาท ค่าฮอร์โมนอาหารเสริมต่างๆครับไร่ละสองร้อยบาท รถเกี่ยวนี่ไร่ละห้าร้อย ค่าขนส่งไร่ละสองร้อยแรงงานอื่นๆสามร้อยหนักสุดคือค่าปุ๋ยครับท่านประธาน ปุ๋ยสูตรที่ชาวนาทุ่งกุลาร้องไห้นิยมใช้ก็เป็นปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้านะครับ ราคากระสอบละ หนึ่งพันสองร้อย บาทหนึ่งไร่จะมีต้นทุน สามพันแปดร้อย บาทท่านประธาน นี่คือราคาต้นทุนนาหว่านนะครับ ถ้าเป็นนาปักดำก็จะสูงขึ้นไปอีกเพราะต้องใช้แรงงานเยอะ ทีนี้มาดูรายรับครับท่านประธานครับ หนึ่งไร่เนี่ยผลผลิตในพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้เนี่ย เต็มที่เลยครับแค่สามร้อยกิโลกรัมต่อไร่แหละครับ ยิ่งปีนี้ครับ น้ำเป็นปัจจัยหลักซึ่งมีแนวโน้มว่าจะขาดแคลนยิ่งลดต่ำส่วนราคาขายข้าวหอมมะลิ นะครับถ้าถึงฤดูการเก็บเกี่ยว หนึ่งกิโลกรัมเนี่ย สิบบาทก็รู้แล้วครับ ทุกวันนี้นะครับที่เห็นติดอยู่หน้าโรงสีกิโลกรัมละสิบหกบาทเนี่ย นี่คือราคาข้าวที่มีความชื้นต่ำหรือข้าวที่แห้ง ชาวนาตากเก็บขึ้นยุ้งข้าวรอไปขายได้ราคาดีช่วงนี้ครับแต่ถึงเวลาที่ผลผลิตออกมา ทั้งสองล้านไร่ในทุ่งกุลาเนี่ย สิบบาทนี่รู้แล้วครับ สามร้อยกิโลกรัมคูณสิบบาท สามพัน บาทต่อไร่ หักลบคูณหารครับยังไม่ต้องทำนาขาดทุนแล้วแปดร้อยท่านประธานครับ นี่คือตัวเลขทางคณิตศาสตร์ มันชัดยิ่งกว่าชัดครับท่านประธาน ทำไปก็ขาดทุน แต่ที่ชาวนา ยังทนทำนาอยู่ทุกวันนี้ หนึ่งครับ มันคือจิตวิญญาณของความเป็นชาวนา ปู่ย่าตาทวดครับพาทำมา ถ้าไม่ทำก็อายผีบรรพบุรุษครับ และสองครับ ที่ยังทนทำนาเนี่ยทุกวันนี้เพื่อแค่รักษาสิทธิ์ ในการเป็นเกษตรกรแค่นั้นเอง เพื่อรับเงินส่วนต่างเงินชดเชยจากภาครัฐท่านประธาน นี่คือปัญหาฟังแล้วหดหู่ท่านประธานครับ หลายสิบปีที่เราพยายามแก้ปัญหาเรื่องข้าวเรื่องชาวนา ผมจึงอยากฝากท่านประธานนะครับ เป็นประเด็นข้อเสนอแนะไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบสะท้อนปัญหาของพี่น้องชาวนาทุ่งกุลาร้องไห้ หนึ่งนะครับอยากให้ช่วย ควบคุมต้นทุนการผลิตโดยเฉพาะราคาปุ๋ยที่เห็นเลยครับ สูงที่สุดคือปุ๋ยครับท่านประธาน ก่อนหน้านี้ครับ ปุ๋ยยังอยู่แค่สอบละหกเจ็ดร้อย ปีที่แล้ว หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทครับ แต่ปีนี้ยังดีครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทแต่ก็ยังสูงอยู่ มีหนำซ้ำนะครับท่านประธาน ถ้าวันไหนที่ฝนตกนะครับอย่างวันนี้เนี่ย ถ้าฝนตกพรุ่งนี้ครับจาก หนึ่งพันสองร้อย ขึ้นไปอีกร้อยหนึ่งครับ ราคาฉวัดเฉวียงครับขึ้นอยู่กับฝนอีก สองครับอยากให้สนับสนุนปัจจัยการผลิต โดยเฉพาะเรื่องน้ำเพื่อนสมาชิกก็ได้นำเรียนไปแล้วครับผมขอข้าม สุดท้ายประเด็นที่สามคืออยากให้ทางรัฐบาลหน่วยงานที่รับผิดชอบ แสวงหาตลาดใหม่เพื่อเพิ่มมูลค่าข้าวไทยครับข้าวหอมมะลิเราเนี่ยดังไกลทั่วโลก แต่ราคาตกต่ำเหลือเกินท่านประธาน นอกจากราคาข้าวที่ตกต่ำ เกษตรกรอีสานรวมทั้งพี่น้องทุ่งกุลาบ้านผมเนี่ยครับ ยังมีอาชีพเสริมอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คืออาชีพเลี้ยงวัว ซึ่งมักจะทำควบคู่ ไปกับการทำนา แต่หลายปีที่ผ่านมาครับราคาวัวตกต่ำเป็นอย่างมากตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นต้นมา ปัจจัยที่ทำให้ราคาวัวตกต่ำ ผมนำเสนอสามอย่างครับสามประเด็นหนึ่งวัวล้นตลาด ล้นตลาดเพราะพี่น้องเกษตรกรทนแบกรับต้นทุนไม่ไหวต้องขายทอดตลาด สองมีการลักลอบ นำเข้าเนื้อวัวที่ผิดกฎหมายจากต่างประเทศสมาชิกหลายท่านก็นำเรียนแล้วครับ ส่วนประเด็นที่สองอีกอย่างหนึ่งก็คือการค้นพบสารต้องห้าม ทำให้การส่งออกมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นจีนเวียดนาม และประเด็นที่สามครับ ปัญหาเนื้อวัวปัญหาเรื่องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวอย่างหนึ่งนั่นก็คือปัญหาเรื่องโรคระบาด การลักลอบนำเข้าวัว จากต่างประเทศนำมาซึ่งโรคระบาดเช่นปากเท้าเปื่อย lumpy skin ผมยกตัวอย่างเลยครับ lumpy skin เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองปีที่แล้วครับ โรคนี้เป็นโรคอุบัติใหม่ มีสัญญาณว่าจะเกิดระบาดในพื้นที่ประเทศไทย ระบาดในพื้นที่รอบๆประเทศข้างเคียงแต่หน่วยงานที่รับผิดชอบไม่มีการเตรียมการ ปล่อยให้เกิดการระบาด องค์ความรู้ความเข้าใจของพี่น้องเกษตรกรไม่มีฮะ การป้องกันไม่มีการรักษาไม่มีพอโรคเข้ามาปล่อยตามยถากรรมเกิดความสูญเสีย พี่น้องเกษตรกรหลายคนยังคิดว่าวัวตัวเองนี่ถูกแตนตอดอยู่ครับ ไม่รู้ว่าเป็นโรคอุบัติใหม่ หน่วยงานที่รับผิดชอบทำอะไรอยู่ครับ นี่แหละครับ คือประเด็นที่ผมอยากฝากครับท่านประธานมีเวลาน้อย ข้อเสนอแนะนะครับผมอยากฝากไปทางหน่วยงานที่รับผิดชอบ ให้ช่วยเจรจาหาตลาดใหม่เพื่อรองรับวัวที่ล้นตลาด นะครับรัฐก็ควรมีการตรวจสอบเรื่องการลักลอบนำเข้า แล้วก็ประเด็นอีกสุดท้ายก็คือควรจะถอดบทเรียน เรื่องโรคระบาดครับควรมีการเตรียมความพร้อมให้ดีกว่านี้เพิ่งผ่านมาสองปีเองครับท่านประธาน ท่านประธานที่เคารพครับ พี่น้องชาวนาพี่น้องเกษตรกรน้ำตาตก เฮ็ดนาซุมื้อเนี่ย ย้อนเอาเฟี้ยงไว้หัว เลี้ยงงัวเนี่ยก็ย้อนเอาฝุ่นไปใส่หน้า เป็นคำพูดที่ให้กำลังใจตัวเองครับ ทำนาขาดทุน เอาฟางข้าวไปเลี้ยงวัวดีกว่า เลี้ยงวัวก็เอามูลวัวขี้วัวนะครับมาทำปุ๋ยใส่นา ฟังดูแล้วมันสิ้นหวังท่านประธาน ไม่รู้จะลืมตาอ้าปากได้อย่างไรผมหอบเอาความหวังของพี่น้องเกษตรกรชาวนาพี่น้องผู้เลี้ยงวัว มาเสนอต่อที่ประชุมแห่งนี้ ฝากท่านประธานครับขออนุญาตแนบปัญหาไปกับอีกสิบเอ็ดญัตติ ขอแอมแปะด้วยคนครับท่านประธานด้วยความเคารพครับ
ครับต่อไปขอเชิญคุณ เทียบจุฑา